อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษโดยทางจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นได้รวบแก๊งค้ายาบ้ายึดของกลางได้ สองจุดสาม แสนเม็ดและกะโคอีกห้าโตนะคะโดยทางพลตำรวจโทฐากูลนัทที่ศรีนะคะเพิ่นเป็นผู้บัญชาการภูธรภาคสามนะคะพร้อมด้วยนายอนุพงษ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพันตำรวจเอกสุภชัยสักกรินพานิชกุลนะคะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษและกะหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงผลการจับกลุ่มนะคะเครือข่ายคดียาเสพติดตามยุทธการสองสามแปดพิทักษ์นครลำดวนและกะพิฆาตทรชนคนค้ายาอีสานใต้ภาคสามประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกได้ทำการจับกลุ่มนะคะเครือข่ายยาเสพติดรายสำคัญสองเครือข่ายโดยมีการจับกุมผู้ต้องหาได้สิบสองรายของกลางนะคะยาบ้าจำนวน สองแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ เม็ดอาวุธปืนพกสั้นขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอกกระสุนอีกสิบห้านัดนะคะขนาดจุดสามแปดจำนวนหนึ่งกระบอกกระสุนหกนัดนะคะยึดทรัพย์ไว้ตรวจสอบตามพรบให้ใส่ประมวลกฎหมายยาเสพติดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมยี่สิบรายการนะคะนั่นก็คือรถยนต์แปดคันรถจักรยานยนต์หนึ่งคัน
ครับ
งัวพันธุ์อีกจำนวนห้าโตบ้านพร้อมที่ดินและก็สิ่งปลูกสร้างและก็อื่นๆรวมมูลค่านะคะประมาณ แปดล้านห้าแสนบาทโดยผลการปราบปรามยาเสพติดนะคะยุทธการสองสามแปดพิทักษ์นครลำดวนและก็ยุทธการพิฆาตทรชนคนค้ายาอีสานใต้ภาคสามห่วงหนึ่งเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่สิบสี่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จับกุมผู้กระทำผิดทั้งสิ้นสามร้อยสามสิบเอ็ดรายผู้ต้องหาสามร้อยสามสิบเก้าคนของกลางยาบ้านะคะจำนวน
อืม โอ้โฮ
ห้าแสนแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด เม็ดและก็ไอซ์นะคะ สามจุดหกหก กรัมยึดอายัดทรัพย์สินมูลค่านะคะ สิบเอ็ดล้านสามแสนห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบ
โอ้โฮ
บาทนะคะ
ครับ
ฉะนั้นแล้วนะคะเห็นข้อมูลแบบนี้แล้วก็ขอความร่วมไม้ร่วมมือประชาชนนะคะแจ้งเบาะแสข้อมูลผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งผู้เสพผู้ค้าผ่านสายด่วนยาเสพติดนะคะหนึ่งห้าเก้าเก้าหรือว่าสายด่วนเบอร์นี้ก็ได้ค่ะ
อืม ครับ ครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งนะคะและก็ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศรีสะเกษสายด่วนหนึ่งห้าหกเจ็ดได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่อที่จะดำเนินการปราบปรามจับกุมนะคะดำเนินคดีผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดลดปัญหายาเสพติดและก็ปัญหาอาชญากรรมที่อาจเกี่ยวเนื่องกับยาเสพติดต่อไปนั่นเองนะคะ
โอ้จำง่ายครับ ครับ